สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับ Pimme สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้พิมพาทุกคนมาเก็บ bamboo หน่อไม้ป่านะคะทุกคนค่ะ มันชื่อว่าอะไรบอกพิมพ์ด้วยนะคะ แต่ละคนบอกชื่อไม่เหมือนกันหน่อไม้พันธุ์นี้เนาะท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะคะทุกคนค่ะ เออบรรยากาศดีติดมูลบ้าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุยเก็บกันเลย Hadi let's go go go
Go inside, babe.
นะคะทุกคนถอมันหน่อมันก็จะบุตะบิอย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ยขึ้นใหม่มาก็มีโอ้ย bu new çok güzel tatlı
Değil değil değil. O
อันนี้ใหม่เลยนะคะ ขึ้นมาใหม่ๆเลยเนี่ยเห็นไหม
İşte şöyle diyeyim ben sana.
ใช่แล้ว we take deep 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 a little เนี่ยนะคะ
Yok yok şunu böyle
เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆก็มีเห็นไหมเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูแบบ เนี่ยค่ะ ใหม่ๆก็มีนะเต็มไปหมดแล้วค่ะเนี่ยเจ้าหน่อไหนกันเถอะ พิมพ์จะไม่เอาแบบสูงๆนะคะ เอาแบบเตี้ยๆเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ นี่กำลังกินเลยเดี๋ยวพิมพ์หักให้ดูโป๊ะๆเยอะมากทุกคนไม่มีใครกินนะมีพิมพ์กินผู้เดียวด้วยค่ะนี่นี่นี่อ่อนๆเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ Çok güzel นี่ค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้หน่อเล็กๆกำลังจะขึ้นรุ่นใหม่ๆนะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยนะคะ
Bir yana yaslamadım.
เนี่ยค่ะ เอาต่ำๆหน่อยเข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยต่ำๆหน่อยมันก็จะนี่ darling look çok güzel come here เนี่ย white color ว่าอันนี้จะอ่อนมากเลยนะยิ่งขุดไปลึกเห็นไหมเนี่ยพิมพ์เนี่ยถ้าขุดได้ก็ขุดเห็นไหมเนี่ย Çok tatlı อยู่เนาะโอเค
Da var bunlar.
Thailand again I cut อันนี้ตัดเลย
Bambu. Orada bambu diye geçiyor. Burada saz.
เนี่ยค่ะอู้อ่อนๆเลยอู้ย Baksana เนี่ยยังอ่อนได้อีกนั่นนะแต่พิมพ์บอมีเสียมนะคะเนาะนี่
Aa, ben de öyle dedim zaten.
Çok tatlı Bak อ่อนๆเลยพี่น้องจ๋าอู้
Havaya kuş havası.
อ่ะอันนี้ไม่สวยเท่าไหร่ not güzel เนี่ย güzel มุกทำไมนี่ ลึกๆหน่อยมันจะได้อ่อนใช่
Yavaş.
โป๊ะๆเลยนี่โอ้ I like เสียงมัน
Tamam. Bak. Ne işiniz, sazla ne işiniz var?
Bu da var.
Tabii.
อ้วนกูเสียอันนี้แหนงมัน
Tamam.
ไป
İki tane. Oh bak bu da var.
ชอกว่า
Bak bak. Bakayım.
สวยๆที่รัก ลูก น้ำไหลแท้ โอ้ย ช็อกประจือว่า เนี่ยค่ะทุกคนเป็นดงเลยเห็นไหม กำลังแตกหน่อขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมนะคะ เนี่ย
Bunları değmesin ha. Kabarır eli vallahi.
Söyle.
เออฝรั่งฮักหน่อไม้บาทเนี่ย ฮักเป็นบ่โอ้ยบอดี มึง จะให้กูกินอีหยังฮักจังสัน
Dipte kalmış. Dipte kalmış aşkım.
อาสกึมยูมูฟอะไรดิตึก
Aha. Burada var bir tane.
เออ สอนบ่จำไหม เออ เออมาโชว์ดิโชว์ดิ <laughs>
Şurada var güzel.
Ya zaten almışsın zaten numarayı, kaydet işte. <laughs> Ben seni kaydet.
เนี่ยดาริ่ง
Okey.
อีกที one two three
Şey, Erol, ağaçları
<laughs> เอาหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น
Okay.
ห้าต้นหกต้นไปเรื่อยๆ มา เนี่ย หนึ่ง
Oh, very nice.
waiting ก่อน
Very beautiful.
Together put here no problem. Yeah. อันนี้เขาเรียกไผ่อะไรทุกคนบอกพิมพ์หน่อยนะ บางคนบางที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะ How if we no have knife today? <laughs>
Every time have, today no have. Bravo.
แก Put here first แก
Okay. Come.
ชอบสุดๆ ฮะ
Okay.
Bunları Erol 15-20 gün sonra göremezsin ha öyle. Hep
อันนี้ทุกคนนี่หน่อเพิ่งขึ้น
Burada daha var işte lan nice.
พี่ไม่รู้มันจะหวานไหม
Ben buradan koparabilirim.
แต่หน่อนั้นสวยอะเนี่ย นี่
Korkuyor mu yılan mı çıkacak diye?
นะคะ ดูสมุนมาช่วยมุด <laughs> สองคน เจ้าเดิมนายอิฟ <laughs> นายอิฟฮัลโหลหน่อย <laughs> หน่อนี้สวยทุกคนเห็นไหม นี่อวบๆเลยค่ะ ดึงให้เบิ้งเลย เห็นกันบ่คะ โปะนี่ งามๆเลยเห็นไหม หน่อนี้ก็สวยนี่ ขาวๆเลยค่ะ หน่อนี้ก็งามนี่ ฝนมันตกปล่อยๆค่ะทุกคนจ้ะ โอ้ที่รักก็หักเป็นเว้ย กูจ้า <laughs> ก้อยก้อย เนี่ยมันแอบๆอยู่ในป่าในดงนี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยต้นสวยมากเลยเนี่ย ต้นนี้
Sen? Yok. Of of soğan gibi.
Çok güzel dedim keke kanay.
Allah ısırganlar ey
อุ้ย หน่อนี้งามๆเลยทุกคน
Benim de kabakta
แต่ลก
Aşkım dikkat et bak, fıçı fıçı var orada.
โอ้ยเยอะมากเลยเป็นพุ่มๆเลยเห็นไหม มันจะแซมๆขึ้น
O ısırgan bak bunlar, bak bak bak.
มา
This one fire bak you know.
เอเวตเอเวต โอ้ยตรงนี้หลายต้นเลยทุกคนดูอุ้ยอวบๆเลยฉันต้องเอาเธอเห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะ แซมๆหญ้าขึ้นมาเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคนอวบๆเลยค่ะอันเนี้ย อู้นี่ นี่ อันนี้อ่อน
Hayır.
อันนี้ ก็อวบ
Buradan karşıya geçebiliriz ya.
โอ้อันนี้ก็อวบอวบไหม ช็อกก็เสียไหม โอ้ดู นี่ อึ๊บ เอาไปที่ไหนหมดไม่หมดทุกคนอวบมาก นี่สวยๆเนี่ยค่ะ นี่ อุ้ยหน่อนี้งาม เธอโดดเด่นมาก ขาวๆนี่ อวบๆเลยค่ะนี่ ใกล้ๆมือนี่อีกสองหน่อนี่
Erol bu kaynatınca acılı gidiyor mu bunlar?
Biliyor musun? 2-3 defa kaynatıyorlarmış bunu. Biliyormuş.
อึ๊บ เนี่ยค่ะ นั่งอยู่ที่เดียวเต็มกองเลย แผนกเก็บ เก็บโยนเก็บโยนออกไปเลย ดูสามี โอ้สามีมุดป้าไพ่บานเนี่ย
Gel gel.
Aşkım benim bu da bak อ้าวเทค ปาด นั่นแหละเท้าหักแบบนั้นล่ะ หนึ่ง สอง Aşkım look นี่
Evet.
สาม สี่ อึบ ห้า เจ็ด Bu มึงดูช็อกว่าบัก
Oh my God.
<laughs> แปดเอาที่เดียวนี่ได้กี่ฝักอุ้ยฝักนี้ไง
Tamam.
แปดแล้วเก้า
Ah, this one. Okay, okay, okay. That this.
เก้าดูอันนี้อันใหญ่มากทุก คน
Ah, this one. Okay.
อันนี้อวบมาก 10
Oh my God.
โอ้ อ่อนๆเลย
Bakayım bakayım bakayım. Show me.
<laughs>
Oh.
โอ้ย inside çok อ้วน çok güzel bak 10 13 14 15
This one güzel. This one beautiful.
Bakayım ben.
Bekle.
ปาด
Oh my God.
Look me
Ooh.
ฮะหักโป๊ะๆเลย
Bak bak bak.
Bak bak darling look bak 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 one two three
1, 2, 3 nerede? Ha, this one.
One two three four five six ปุ่นเยอะมากทุกคนมา
This one. Ooh.
หักกัน โอเค
Okay.
หนึ่งวนน่ะ
Çok güzel.
นะ
Çok güzel.
ไม่ขุดแล้วหักเอาเลยเนี่ยทุกคนอันนี้สวยมากแต่ลิ้นชักกุเซบูอันนี้หน่อเล็กหน่ออวบๆกำลังขึ้นใหม่
Super. Oh my God.
ฮะบูโกเดฮึบช็อกเคลียร์บูเดดีโกขึ้นไว้
Ooh.
หักโป๊ะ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 เลยป้าพี่น้องเอาไปใส่กองมันอ่อนได้เลย
Ver ver. Ve kova nerede? Arabada.
Aşkım look ฮะ one two three
Oo.
ฮึม <laughs> ช็อก How many minutes?
Okay, okay, okay. Ha, güzel.
โหแหนงนี่งามพี่น้องจ้ะอ่อนๆเลยเพิ่งขึ้น
Ver bakayım. Video, animal videosu
อ่ะฮะ
yapayım mı?
บู animal บู my bamboo <laughs> ช็อกว่า <laughs> บูกุจุกเลย นี่สิ
Ooh, very nice.
อันนี้มันโผล่ขึ้นมาใหม่นะทุกคน หน่อหวานเลยนะนี่ โอเค ไฮเทค พิมพ์พอแล้วนะคะ เอาไปไม่ไหว นี่ก็สองกระแปงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเอากันใหม่ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คลิปที่พามาเก็บหน่อไม้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พิมพ์กับทีมงานไปก่อนนะ ดูวัวไปก่อน <laughs> เอ๊ะนี่มัน Tamam benim. Yaman yaman. ดูดูดู
Go go, bir şey olmaz. Go go.
เอ็ดเอ็ด Not enough เยอะ ไม่พอใช่ไหม
<laughs>
ไป โอเค Let's go.
Ooh, wait me.
อ่ะ take elo เอ้ย take Deniz
Oh, bravo. Hey.